สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาพบกับตัวกระบะสุดแกร่งของเราวันนี้เนาะก็คือเป็น Ford Ranger นะคะ เป็นตัว 2.2 XLT นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ข้างนอกกันดีกว่า ตัวข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีตัวสลักข้างหน้าว่า Ranger ด้วยนะลูกค้า เป็นโครเมียมนะคะ ตัดโลโก้ Ford เนาะตัวนี้ก็คือสวยเลย มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์เลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยนะ ตัวนี้คือสวยมาก แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ลูกค้าตัว Ford เนี่ยจะค่อนข้างหาชุดแต่งง่ายมากเนาะท้องตลาดทั่วไปคือหาเยอะมากนะ เดี๋ยวเรามาดูยางดีกว่า ตัวยาง ยางนี้ได้เป็นขอบ 17 ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นของ Goodyear นะ ตัวนี้ก็คือดอกแน่น ๆ เลยนะ ตัวนี้ยางใหม่ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะ ลูกค้ากระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวก็คือนี่ ส่วนถ้าใครอยากดัดแปลงไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED หรืออะไรอย่างนี้ทำได้นะ แต่ว่าเพิ่มเงินนะคะ ตัวบันไดนี้จะเป็นบันไดแบบโรงงานมาเลยนะคะ ไม่ได้ต่อเติมหรืออะไรนะ เป็นโรงงานมาเลยนะ ส่วนมือจับนะลูกค้ามือจับนี้ไม่ได้ใส่โครเมียมมาให้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เราก็ทำให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าสำหรับด้านหลังของ Ford Ranger คันนี้นะลูกค้า ตัวนี้ได้ Park Sensor ถอยทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ ตัวนี้ได้เยอะมากๆ ถอยแบบไม่ต้องกลัวชนเลยลูกค้าเนาะ แล้วก็มีสติกเกอร์ Ranger ติดอยู่ด้วยนะ เห็นไหมสติกเกอร์ Ranger ติดอยู่ด้วยนะคะ ส่วนอันเนี้ยมันจะไม่ได้มีกล้องหลัง แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เราก็ทำให้ได้นะ ตัวแม็กไลเนอร์นี่ก็คือสวยเลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูได้ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนเนาะภายในคือเบาะคือตึงมากๆนะ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แล้วเราขึ้นไปนั่งดูดีกว่า สตาร์ทรถไหมสตาร์ทรถไหมเดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูนะลูกค้า มันมีจอด้วยอ่ะ โอ้ย สุดยอดนะตัวนี้นะคะ พวงมาลัยได้แบบ multifunction เลยลูกค้า แล้วก็มี cruise control ด้วยนะคะ ควบคุมความเร็วนะ และอยากจะบอกว่าไมล์น้อยมากๆ ดีกว่านะ แล้วจอมาใหญ่มากๆ ลูกค้า จอนี่เชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะคะ มีกล้องหลังปะตัวนี้ไม่มีกล้องหลัง แต่ว่าเดี๋ยวเราติดกล้องให้ได้ถ้าลูกค้าจะเอาเนาะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดนะคะ ฟังเพลงเนาะ ตัวนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยลูกค้า แอร์ดีค่ะ แอร์ดีทุกอย่างดีเนาะ มีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าว่าจะแจ่มเหมือนข้างหน้าหรือเปล่า ข้างหน้าว่าแจ่มแล้วนะคะ ลูกค้าข้างหลังแจ่มยิ่งกว่าเนาะ ตัวหนังนี่คือดีมากๆนะ และเบาะคือไม่ยวบเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็คือดีมากๆ แล้วมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะสำหรับเด็กที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีแก้วมีขนมมีอะไรเงี้ยตั้งได้เลยสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากสำหรับคนมีครอบครัวไม่เล็กไม่ใหญ่กลางๆก็ใช้ได้เนาะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นคร่าวๆกันสำหรับราคาคันนี้นะคะ ถ้าซื้อป้ายแดงเลยจะอยู่ที่ 800,000 กว่าบาท แต่ว่ามือสองตอนนี้ราคาอยู่แค่ 525,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้มีของแถมมากสูงสุดถึง 10 รายการนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะ